แมมเลนต้ากราฟบนตอบลู กี่เดือนนะคะ จะโตขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปย้อนชมในคลิปกันเลยค่ะ นี่คือตอบลูหรือ Myrtillocactus นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปกราฟกับแมมเลนต้า โดยธรรมชาติแล้วนะคะ ไม้กราฟเนี่ยเขาสามารถแตกหน่อได้ง่ายอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะแซะหน่อที่แตกออกมาจากหัวแม่นะคะนำมากราฟบนตอบลูอีกต้นหนึ่ง เตรียมมีดที่คมแล้วก็สะอาดเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ให้แห้งก่อนค่อยค่อยแซะหน่อออกมานะคะ เป็นหน่อที่แตกออกมาจากต้นแม่ค่ะ ต้องค่อยๆนะคะ เดี๋ยวแผลเขาจะช้ำนะคะ สำคัญเลยคือมีดเราจะต้องคมแล้วก็สะอาดด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะตัดส่วนยอดของตอบลูออกนะคะ ตัดสักประมาณนี้ก็ได้ ส่วนยอดเราจะได้นำไปชำหรือนำไปกราฟต่อได้นะคะ และปาดเปลือกด้านขอบๆออกนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเขาเป็นตอเนื้ออ่อน ถ้าเกิดว่าเราไม่ปาดส่วนขอบๆออกเนี่ยจะทำให้การกราฟไม่ติดนะคะ เพราะว่าแกนกลางเนี่ยเมื่อแห้งนะคะ เขาจะยุบลงไป ถ้าเราไม่ปาดออก หัวไม้เนี่ยจะไปค้างกับขอบตอนั่นเองค่ะ ปอกออกประมาณนี้ค่ะ ให้เหลือแต่เนื้อไม่ให้มีขอบนะคะ ไม่ให้มีขอบเปลือก จากนั้นเราก็ปาดหน่ออีกรอบนึงนะคะ ให้ตรงนะคะ แล้วก็ให้เห็นท่อน้ำเลี้ยงนะคะ ให้แผลเนี่ยเรียบนะคะ เสมอกัน จากนั้นก็ประกบท่อน้ำเลี้ยงตรงกับท่อน้ำเลี้ยงนะคะ ตอบลูท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะ เป็นตอที่จะกราฟติดได้ง่ายอยู่แล้วค่ะ จากนั้นก็แปะเทปใสลงไป ใครจะใช้เชือกก็ได้นะคะ ใช้ยางก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวนกเนี่ยใช้เทปใสจะเหมาะกับตอบลูที่สุดนะคะ อย่าลืมนะคะ เอากระดาษทิชชู่รองก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราแกะเนี่ยจะได้ไม่กระทบหัวไม้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะงดน้ำไปก่อนสัก 7 วัน รอให้เรามั่นใจว่าเขาติดกันแล้วนะคะ ค่อยรดน้ำประมาณ 7 วันขึ้นไปนะคะ เราก็สามารถแกะเทปได้นะคะ เวลาแกะก็ต้องค่อยๆถนอมหัวไม้นิดนึงค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แผลติดกันสนิทดีค่ะ หัวไม้ดูเต่งตึงนะคะ ไม่มีน้ำไหลออกมาตรงแผล จับโยกดูเบาๆ ก็ไม่ขยับไปไหนก็คือติดแล้วนะคะ 9 เดือนต่อมานะคะ ต้นที่เรากราฟไว้ก็โตได้ขนาดนี้แล้วค่ะ จริงๆแล้วนะคะ นกก็แอบแกะหน่อไปกราฟได้อีกหลายต้นเลยค่ะ อันนี้เป็นหน่อใหม่นะคะ ที่นกชี้เมื่อกี้ แล้วก็อันนี้เป็นรอยที่นกแกะหน่อนำไปกราฟกับ ต้นตอบลูอีกนะคะ อันนี้เป็นข้อดีของไม้กราฟนะคะ ทำให้ไม้ราคาสูงๆอย่างนี้นะคะ เพิ่มจำนวนได้อย่างรวดเร็วค่ะ ส่วนตัวนกนะคะ ก็คิดว่าความสวยของไม้ที่กราฟด้วยตอบูเนี่ยก็ใกล้เคียงกับ ไม้เมล็ดเลยนะคะ อันนี้เราไม่นับถึง รูปของตอนะคะ เรานับหัวไม้นะคะ จะเห็นได้ว่าขนเนี่ยก็สวยนะคะ แยกไม่ออกถ้าเรามองไม่เห็นตอนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกๆของเขานะคะ ที่นกแซะออกมาจากต้นแม่ค่ะ ก็ได้เพิ่ม มาอีก 2-3 ต้นนะคะ อีกไม่นานนะคะ อีกสัก 5-6 เดือน ต้นเหล่านี้ก็จะโตแล้วก็แตกหน่อ แล้วก็สามารถขยายพันธุ์ได้อีกเรื่อยๆค่ะ ก็ทำไม่ยากเลยนะคะ สำหรับการกราฟแมมเลนต้าด้วยตอบลูนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ